เป็นไปพอรุ่นสองปุ๊บ พัชชา พัชชาเป็นคนที่ ร้องเก่งมาแล้ว เรียนร้องมาอย่างนานแล้วก็ เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วก็คิดว่าอยากเข้ามาในรายการนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าความสามารถอย่างเขาเนี่ย จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นพัชชาก็ ออกมาโชว์ของเลยว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ในทุกเพลง ใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็มโดย แล้วตัวเองก็ค้นพบว่าตัวเองก็ลืม ความหมายของเพลง ความรู้สึกและอารมณ์ของเพลงไป แต่เป็นเน้นเรื่องโชว์ว่าฉันร้องอะไรได้บ้าง ฉันทำอะไรกับเสียงฉันได้บ้าง ครูเป็ดมนชีพเคยวีคหนึ่งเคยบอกว่าพัชชา เนยอ่ะ ก้อนเนยอ่ะเราเอามีดพลาสติกตัดก็ได้พัชชาไม่ต้องเอาขวานมาตัดเนยก็ได้ เข้าใจไหมคือเพลงที่มันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องใส่ vibrate improvise อะไรทุกสิ่งลงไป ไม่จำเป็นพอคุณใส่ไปปุ๊บเพลงมัน มันก็เหมือนว่ายัดเยียดอะไรเข้าไปจนรกไปหมดโอเคคนยอมรับเฮ้ยโอ้ยเอ้ยทำได้เอ้ยเก่ง แต่เขารักคุณไหม เขาอินไปกับเพลงไหมคุณเข้าไปชนะใจเขาได้ยังก็ยังไม่ได้ มาอีกวีคหนึ่งครูเป็ดบอกว่าพัชชาความงามของแสงจันทร์ ก็งามไม่จำเป็นว่าความงามจะต้องเป็นแสงอาทิตย์ที่มันจะต้องแผด จ้าร้อนแรงอยู่เสมอเรางามแบบเย็นสบายสวยนวลตาก็เป็นความงามเหมือนกัน นั่นก็เป็นปัญหาของเขาเขาก็เริ่มรู้สึกว่า เออแล้วเขาจะข้ามจุดตรงนี้ไปได้ไงเพราะทุกครั้งที่เขาขึ้นร้องเขาจะจะมีความรู้สึกเหมือนไปร้องสอบอ่ะ เข้าใจไหมร้องสอบว่าฉันทำได้ฉันไม่เพี้ยนฉันเก่งฉันมีแรงเสียงฉันเก็บลมได้มีพลังฉันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างไป อัดตรงนั้นหมด จนกระทั่งเขาไปเจอเพลงโดเรมอน แล้วต้องร้องกับเด็กเป็นฝูงราวๆยี่สิบคนจะต้องจูงไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอเพลงที่มันเป็นอีสานที่แบบแนวร้องแล้วก็เซิง คราวนี้คุณไม่ไม่มีเวลาที่คุณจะมาปล่อยพลังอะไรละ มันต้องสนุกไปกับเพลงใช่ไหม อังอังอังก็ทุกโหจะจะโชว์พาวไปไหนมันก็ไม่ได้มันก็ต้องแบบน่ารักคิกขุเป็นเด็กเออไปร้องเพลงเซิงๆก็ต้องสนุกเซิงมี movement มีรำแบบ Welcome to Thailand อะไรอย่างเงี้ย ไอเนี้ย ก็ทำให้เขา ข้ามผ่านไปได้ว่ะแต่ก็ถามว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบหรือถนัดไหมก็ไม่ใช่ แต่ เฮ้ยพอลองทำไปมันกลับมาช่วยแก้ข้อบกพร่องที่ติดตัวมานานหรือแก้ทัศนคติในการขึ้นไปโชว์บนเวทีได้ซึ่งครูมองแล้วหลายคนเนี่ยยังยังยังมีปัญหาเรื่องทัศนคติในการขึ้นไปร้องโชว์ในขณะเดียวกัน อ๊อฟกระรอกน้อย อ๊อฟที่ได้แชมป์เนี่ย กับเปรี้ยวเนี่ยผมบอกเขาบอกว่า ลองขึ้นเวทีแล้วรู้สึกว่าคนดูอะรักเราเรารักเขามากเราอยากจะร้องให้เขามีความสุขแค่นี้ ขอให้คุณรักคนดูเขาก็กลับมาบอกว่าเอ้ยครูพอโชว์นี้ไปเนี่ยมันรู้สึกเบาขึ้นเยอะเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนมาตัดสินเราเขาไม่ได้เป็นคนมา มามามาคอยจ้องจับผิดว่าเฮ้ยแย่ว่ะเฮ้ยเพี้ยนว่ะเฮ้ยแบบ อะไรเงี้ย เขารักเราเรารักเขาอะเรารักเขาเหมือนเวลาสมมติว่าถ้าเราร้องอยู่ในบ้านใช่ไหมครับเราสนิทกันแล้วเราจะไม่เกรงไม่อายเพื่อนใช่ไหมแต่พอไปเจอคอมเมนต์เจอคนดูเราจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งทำยังไงอะ ที่คุณจะสามารถสร้างความเชื่อว่า คนดูเนี่ยก็เหมือนเนี่ยแหละ ก็เหมือนเพื่อนเราเราก็จะไม่เกรงเราก็จะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นอะไรมันก็จะทำให้สบายขึ้น relax ขึ้น ซึ่งพอเขารักคนดูออฟบอยเปรี้ยวเนี่ยเป็นเป็นทีมที่ entertain คนดูก่อนเป็นหลัก entertain ไม่ใช่ออกไปคุย <laughs> อย่างเดียวเป็นเฮ้เฮ้ว่าง่ายอย่างนี้โดนด่าแน่นอนแต่ว่าเขารู้สึกอ่ะเขาให้อ่ะ บางเพลงก็ร้องเนื้อผิด บางเพลงก็ลืม แต่คนดูไม่รู้สึกคนดูพร้อมให้อภัยเพราะเขารู้สึกว่าคนนี้รักเรา คนที่รักเราทำให้เราอ่ะถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดทำพลาดไปบ้างเราก็รู้สึกดี แต่บางคนที่มาแล้วร้องดี perfect แต่เขาไม่รู้สึกว่า มันรักคนดูอ่ะเขาไม่ได้รักเราไอ้ซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่งเหมือนกัน เออใครว่าใครว่าเสน่ห์มันสอนไม่ได้ ใครว่ามันจะเป็นเรื่องติดตัวมาอย่างเดียวครูบอกเลยว่าอย่างแรกของของเสน่ห์เลยก็คือความเป็นมิตร ความเป็นมิตร ร้องแล้วคนจะรู้สึกเป็นเพื่อนเป็นพวกทำยังไง ร้องแล้วคนจะรู้สึก แบ่งแยกระยะมันจะเป็นยังไง ความเป็นมิตรมันอยู่เกิดขึ้นได้ตลอด อย่างแรกที่มันจะบอกได้ว่าความเป็นมิตรก็คืออะไร รอยยิ้มครับ ลองหันหน้าไปยิ้มให้คนข้างๆดิหนึ่งสองสาม <laughs> ยิ้มให้คนข้างๆอีกข้างนึงสิยิ้มให้คนอีกข้างนึงสิ <laughs> เห็นไหมว่าพอเรายิ้มปุ๊บ สายตามันก็เปลี่ยน คิ้วที่คุณขมวดอยู่มันก็คลาย เออ แล้วเราก็จะรู้สึกดีกับคนที่ยิ้มให้เราเพราะเราจะรู้สึกเป็นกันเองกับเขาหรือ อยากเข้าไปคุยกับเขามากขึ้นแต่ถ้าบางคนมันแบบ มันก็ไม่น่าเข้าหามันก็ไม่อยากคุยมันไม่อยากมาใกล้เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปคุยแล้วเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงเราเปล่าเดี๋ยวมันจะวีนเราไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราเราจะรู้สึกเปิดโอเพนทันทีมีคนยิ้มมาปุ๊บเลยรู้สึกเออเราเราคุยกับเขาได้ แต่ถ้าเขานิ่งๆบางคนพอประหม่าเราชอบเก๊กหน้าไงเวลาอายเวลาเขินแล้วแบบเก๊กเล่นโทรศัพท์ฟังหูฟัง ไม่สนใจ อย่างเงี้ยเราเห็นเราก็อาจจะไม่อยากคุยแต่ถ้าเกิดเดินมาปุ๊บยิ้ม เต็มที่เขาก็จะนึกว่าไอ้นี่บ้าเปล่า แต่เขาจะไม่รังเกียจ เขาจะไม่หมั่นไส้ใช่ไหมเขาอาจจะสงสารว่าเออไอ้นี่มันบ้ามันยิ้มมองโลกสวยมีความสุขตลอดเวก็โอเคก็ดีเห็นไหมมันจะเริ่มจากรอยยิ้มซึ่งอันเนี้ยมันคือเสน่ห์สำหรับการแรกเจอหรือคนที่ในระดับเดียวกันแต่ถ้าเกิดคุณเจอคนที่โตกว่า ความเป็นมิตรที่เราจะยื่นให้กับคนที่โตกว่าก็คือสัมมาคารวะ อืมอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักสวัสดีรู้จักไหว้อะไรเงี้ย บางทีไอ้เรื่องนี้เป็นเป็น first impression เลยนะ คือถ้าครั้งแรก เจอปุ๊บมันไม่ไหว้แล้วครูรู้สึกว่าไอ้เด็กคนเนี้ยมันไม่มีสัมมาคารวะมัน มันมือไม้แข็ง บางทีใช้เวลานานมากกว่าจะเปลี่ยนมาชอบมารักมันได้ และไม่เท่านั้น พูดต่อด้วย มีคนมาถามไอ้เด็กคนนั้นเป็นไงโอ้ไอ้นี่ไม่ได้เรื่อง บางทีพูดปุ๊บพูดพูดไปยันทั้งรุ่นเลยนะ สมมุติมีคนหนึ่งใน AF สิบ ทำแล้วไปถาม AF สิบ เป็นยังไงซึ่งคนนี้เจอเด็กที่มันเจอแล้วมันไม่ไหว้มันทำมันแบบไม่รู้จักไม่เห็น เขาก็จะพูดว่าอ๋อเด็ก AF สิบ มันไม่มีสัมมาคารวะ ซวยหมดทั้งหมด ชั่วคนเดียวตายทั้งกรม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์อย่างแรกก็คือการยิ้มการเป็นมิตรซึ่งเราสามารถยิ้มและเป็นมิตรและมีสัมมาคารวะได้กับคนทุกคนบางทีอยู่ในวงการนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร พี่คนนี้เป็นนักข่าวใหญ่เป็นหัวหน้ากองบกเราเดินไปแทบจะชนเขาเขาก็ อ้าวไอ้นี่พอมีข่าวเขาก็ไม่ลงถ้าเขาลงก็เขาลงด่า เราบางทีเราไม่รู้ตัวด้วยกูไปทำอะไรให้เขาวะ ไม่รู้ไง สวยไหมสวยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ที่สุดคือยิ้ม มือไม้อ่อนมีสัมมาคารวะไว้ ไม่ไม่ต้องเสียอะไรเลย มีแต่ได้ คุณสวัสดีคนเนี่ยไม่ ครูสอนเด็กทุกรุ่นนะครับแม่บ้านสวัสดิการผู้ช่วยกล้อง ทุกคนเขามีเกียรติมีหน้าที่ใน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 สิ่งที่เขาเป็นมีคุณค่าหมด เราสวัสดีเขาเรายิ้มเขาคือเราให้เกียรติ แล้วหลายๆคนลูกศิษย์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็สวัสดีก็ แล้วคนก็รัก แม่บ้าน ไปแบบพอไปถ่ายกองถ่ายก็จะมีคนมาเสิร์ฟน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณยกมือไหว้ เชื่อเหอะคุณจะได้ในสิ่งที่ดีถ้าเขาหมั่นไส้คุณก็เปิดน้ำให้คุณทุยมา คุณจะรู้ไหม ไม่รู้เพราะฉะนั้นดีไว้ก่อน ไม่เสียอะไรเลย เสียพลังงานไม่กี่แคลอรี่ ยิ่งถ้าทำได้ออกมาจากใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะยิ่งสัมผัสได้นี่คือเสน่ห์ข้อที่หนึ่งคือ คุณต้องมีความเป็นมิตร จะมีประโยชน์อะไรถ้าร้องเพลงดีแทบตายแล้วคนไม่อยากขอลายเซ็นไม่อยากจับมือ หมั่นไส้ไม่ซื้อซีดีไม่โหลดเพลงของคุณ ไม่ซื้อตั๋วมาดูคอนเสิร์ตของคุณ จะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเสน่ห์ข้อแรกคือคุณต้องมีความเป็นมิตรข้อที่สอง <coughs> เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติก็ใกล้เคียงกับคำว่าเป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นยังไงก็เป็นไปตามนั้น ไม่ไม่พยายามต้องเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งอย่าประดิษฐ์เยอะ ยิ่งประดิษฐ์เยอะ มันยิ่งห่างไกลความเป็นตัวตนแล้วเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้เฟก ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติเป็นตัวตนอย่างที่เราเป็นโง่ก็โง่ฉลาดก็ฉลาดรู้ก็รู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ อย่าไปกลัวเสียฟอร์มจนต้อง จนต้องสร้างอะไรขึ้นมาอีกสักอย่างที่มันไม่ใช่ตัวเราสร้างกำแพงสร้างอะไรก็แล้วแต่ นะ พอเรา พอเราเริ่มเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติแล้ว มันจะดู ดูมีเสน่ห์มากกว่าคนที่มาทำการแสดงอยู่ตลอดเวลา เอออย่างนั้นมันเหนื่อยแทนเนาะ เป็นธรรมชาติอย่างที่สามก็คือมีความมั่นใจในตัวเอง มีมีความเป็นธรรมชาติแล้ว ก็มั่นใจในตัวเองได้ เวลาเราดูคนที่มั่นใจในตัวเองออกมาแนะนำตัวเราก็จะจำเขาได้ แต่ถ้าเกิดเราเราเจอคนที่แบบ ชื่อ ครับ อย่างเงี้ยมันมันก็ดูแล้วมันบางทีมันรำคาญ เออมันอะไรนักหนาเกานู่นจัดนี่จัดระเบียบกางเกงตลอดดึงกางเกงที่เข้าวินไม่มั่นใจดึงแล้วดึงอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามั่นใจในตัวเองเราเราเราจะเราจะไม่ไม่มีอาการแบบนี้ยืนเนี่ย มันจะ firm อ่ะมันจะไม่เหมือนคนแบบ บางทีสังเกตเถอะคนที่มาเป็นพิธีกรเสริมบางทีก็ ครับอาอาไต้ เออคุณจะก้าวแตก ก้าวชิดไปเพื่อ เพลงก็ไม่มี แล้วมันดูอะไรมันดูไม่มั่นคงไง มันดูแบบ งอนแง่นอ่ะคลอนแคลนอ่ะกับปึ๊กถามตอบมองต้องชมตีครูชอบตีมากเลยที่ขึ้นมาเป็นพิธีกรเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งแต่ก่อนมันนี้ไม่ได้เรื่องกลับมารุ่นสาม